สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันที่ 2 เมษายน 2566 นะครับ ไพ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้นะครับ มาหาช่างคมนะครับผม กับไพ FC แฟนคลับทั้งช่องมาเบิ่งนะครับเนาะ กับว่าช่างคมกับเพิ่นสร้างบ้านหลังใดอยู่นะครับ หลังจากเสร็จจากบ้านบ่าวเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องนะครับผมนะครับ ด้านหน้านะครับ เอามารับชมต่องวดนำกันครับ ว่างวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับ ช่างคมจะปล่อยชุดไหนนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับผมอยู่ด้านหน้านะครับ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ มาถึงที่มาถึงหน้างานนะพี่น้อง ครับ มาเบิ่งหน้างานบ้านหลังต่อไปของช่างคมนะครับเนาะ ครับ เพิ่นกำลังขึ้นโครงขึ้นหยังละพี่น้องนะครับ นี่ครับผม ครับ พามาชมหน้างานนะครับผม เพราะว่า FC ถามเข้ามาหลายนะครับเนาะ ช่างเพิ่นรับงานไว้เต็มเลยเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ช่างเพิ่นรับงานไว้เต็มแล้วนะครับผม บ่ว่างเลยครับนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ทีมงานช่างคุณพ่อนะครับเนาะ พูดแล้วครับผม
ครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับช่าง สวัสดีครับผม
ครับผม
อุ้ย 70 เฮาขึ้นมาย้อนหลังสิช่าง
ครับ
เนาะ
ผมว่า
079
เนาะพ่อ โอ้ย
58 ก็ไปออกอยู่ออมสิน
บ่
จ้า
95 ก็ไปออกอยู่ลาว
ไปออกต่างประเทศ
ครับ
นะครับ
มาโฮมพี่
เอา นี่ครับผม ไปคุยกับนี่ครับ หน้างานนะครับเนาะ นี่ครับ
บ้านใหม่
<laughs> โอ้ หลังนี้หลังใหญ่เด้นะครับเนาะ หลังนี้หลังใหญ่ครับท่านผู้ชม
หลังนี้
หลังนี้หลังใหญ่
ที่เหลือครัวอีกเทิบหน้าบ้าน
โอ้
เสา 12 ต้น
18
18 บ่
ตอนนี้ก็
12
ตอนนี้ก็ 12 แล้ว
ต่ออีก
ต่อทั่วอีก
สาม มันอีกสาม
ครับ
ครับ
เอาซ้ำกันกับบ้านยายหมูด้วยกัน
ครับ ไอ้
18 ต้น
เป็นได้ได้กันบ่ล่ะ
โอ้ย สร้าง
9 ล้านเปอร์เซ็นต์
เนาะครับเนาะ
ใส่ 97 95 ตัว
เก้าเนาะ เก้ามา
เก้าอิหยังมาเก้าเก้าอันนี้
มาเก้าเก้า มาทั้งเก้าบนเก้าล่าง
ผมก็ลุ้นคือกันล่ะ
อย่าไปฟ้อนใส่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย แต่ว่ามื้อเช้าว่าได้ตื่นเด้
เออ <laughs> ครับ ได้ต่องวด
ครับ
ว่าจะ
ฮะ
หมู่บ้านมันมืดเลยบ่ได้ไปหาเนาะช่าง
ครับ
ก็เลยเออ
บ่เป็นหยัง
ก็เลยนี่แหละครับ ผมมาตอนเช้าพี่น้องนะครับ
ครับ
พามาชมหน้างาน ครับ ช่างเพิ่นนำนะครับเนาะ ครับ คิวยาวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าง แต่ว่าได้ต่องวดที่เก่า ปล่อยแล้ว อุ้ย 70 จังไดไปออกงวด มาออกงวดนี่เนาะ
ครับ
ออกงวดมันนึงกันไป
โอ้ย ออกงวดมันนึงนี่จังเลย
<laughs>
ท่านผู้ชมเสียดาย
ครับ
นะครับ อ๋อ
กระดาษ
สองงวด
พุ่นเบิดแล้วตัวเลข นี่ชุด บางหนึ่งมันเข้ามักเข้าแต่ชุดสูตรสองไหม
สูตรสอง
ครับ สูตรแรก ผมที่จริงว่าจะลงสูตรสอง สูตรสองก็วิ่งสองกับสาม
วิ่งสองกับสาม
ครับ สูตรสอง
งวดนี้ให้สองสูตรเลย
ครับ ให้สองสูตรเลย ไปตัดเล่นเอา
ให้ไปตัดเอา
ค่ะ
ให้สองสูตรท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ใครชอบชุดใดก็จัดชุดนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็เทิงๆ อ่ะเป็นสูตรแรก
เทิงๆ สูตรแรก
ครับ
เอาไปเบิ่งนำกันสั่ง
มันบ่มั่ว
ครับ
เป็นตาได้แก่มาพี่บ่
นะครับท่านผู้ชม
ว้าย ล็อกว่าแม่นล็อกเชื่อเก่าๆ แล้ว
นี่ครับเนาะครับ วิ่งหนึ่งกับศูนย์นี่สูตรหนึ่งบ่ครับช่าง
ครับ สูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง
ครับ
ครับ
สูตรเคยอันลงนะครับ สูตร
14 15 40 50
ครับ
สูตรหนึ่งท่านผู้ชม ครับ
บาดนี้มันมาเข้าแต่สูตรสอง
สูตรสอง
งวดนี้บางหนึ่งก็เข้า 70 งวดสองสูตรสอง
ครับ
สูตรสองนี่บ่เน้นแม่นบ่พ่อ
บนล่างเนาะครับท่านผู้ชม
ถ้าพอสร้างมากกับมักตัวนี้ ส่วนตัว
โอ้มัก
ครับ
35
ครับ
สูตรสองมัก 35
รักหาไปพอทาง
ค่ะ
เน้นราคา
ครับ ถ้าตัวนี้บ่มาเนาะครับ 40 50 บ่มาก็เอา 25 35 ขึ้นแทนก็ได้
25 35
ค่ะ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ สร้างเพิ่นให้สูตรสองมานำครับผม สูตรสองวิ่งสองกับสามครับ
ครับ
25 26 35 36 แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวร่อง เป็นสูตรร่องกันบ่
ครับ
สร้าง สูตรร่องนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรบนนี่ก็เป็นสูตรเก่าที่เคยให้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ วิ่งหนึ่งกับศูนย์ ครับ เด่นหนึ่งบ่สร้างคือเป็นเน้นที่หลักหนึ่ง
เด่นหนึ่ง ลืมขีดให้
เด่นหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม เด่นหนึ่งนะครับผม 14 15 แล้วก็ 40 50 นะครับผม
แต่ผมก็มักสูตรนี่แหละ
มักสูตรแรก
สูตรหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สูตรเคยอันนี้มา เคยลงนั่นแหละครับ
ครับ
แต่อันเขามันมาเข้าแต่สูตรนี้
ได้สูตรสองมันบ่
ครับ แต่ว่าผมเลยลงเอาร่องแนมๆ มึงอีก นี่งวดสาม
งวดสาม
ค่ะ
งวดก่อนก็ 73 งวดมันนึงก็เฮ็ดได้ 70 ผมบ่ลง ผมว่าสับสนหลาย
ค่ะ
แต่ผม ครับ ลงคืออันแต่กี้เนี่ยมันเข้า ลงคือเคยลงอยู่เฮียนบ่าวเฒ่าบ่
แม่นครับ
สองชุดจังซี่
ค่ะ
เข้า
อุ้ย แดดตะสังเนาะ
ครับผม
ครับ คนน่ะ พ่อจอย <laughs>
แต่ผมก็มักสูตรนี่แหละครับ
งวดนี้ลงให้สองสูตรเลยเนาะค่ะ
ครับผม ผมว่าสิใส่นี่แล้ว
ครับ
15
มัก 1550 นี่บ่ช่าง
ครับ
มัก 1550 ส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
สูตรสองมัก 35
ครับ
สูตรสองช่างเพิ่นว่ากะจับนี่แหละครับผม 25 35 ขึ้นไปเนาะครับเนาะ
ห้าไป
หลักห้า
ชอบห้า
ครับ ถ้าบ่มัก 40
ครับ
เอาสูตรนี้ขึ้นไปได้
ค่ะ
สองสูตรเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับ
พ่อช่างคมเพิ่นว่านี่ครับ สูตรที่ให้ประจำคือสูตรนี้พี่น้อง
ครับ
ถ้าท่านใดมักหน่อยโตกับสูตรนี้แล้วครับผมที่ลงประจำนะครับเนาะ
ครับ
วิ่ง 1 กับ 0 เป็นชุดบนล่างครับ นะครับเนาะ 14 15 40 50 ครับ นี่คือสูตรที่ให้ประจำ แต่ว่าช่างคมเพิ่นว่านี่เป็นสูตรรอง สูตรสองครับ นี่เป็นสูตรรองครับ วิ่ง 2 กับ 3 ครับ 25 26 35 36 สูตรรองเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับ ถ้าเข้างวดต่อไปผมจะลงสูตรสอง สูตรนี้บ่ลง
ถ้ามันมา ถ้ามันเข้างวดนี้ ไอ้สูตรนี้นะครับเนาะ
เอาสูตรใดคือลงสูตรนั้น
เอาสูตรใดลงสูตรนั้น สูตรนี้ตัด
ครับ
เบิดเลย
ค่ะ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม
ตามผมแนมอยู่นี่เข้าสูตรสองตลอด
เพราะช่วงหลังนี่สองงวดเนาะ
ครับ สอง
ที่มันหลุดสองงวด แต่ว่าผิวเสียดาย
ครับ
70 ถ้ามางวดนี้เนาะ โอ้ย คือจะได้เฮคักพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าท่านใดได้ตามของงวดที่แล้วนี่เพิ่นเน้นคักเลย 70 07 เนี่ย
ครับ
โอ้ จังไดมาลอยหลังมาออกงวดนี้เนาะช่างเนาะ
ครับผม
เก้าจังไดมา
ออมสิน
รุ่นเก้าแล้วนะ 94 ก็ได้ 95 ก็ได้ 99
ส่วนมาก
สวัสดีค่ะพ่อ ฮ้อนเนาะ
คนมองข้ามเบิดเด้ 7007
ค่ะ
79 ก็ได้อยู่
เนาะ
โอ้
ครับผม
จากใครจะไปถึงก็พอเนาะ
โอ้ย ค่ะ 79 กัน ตั้งใจก็ตาคักแล้ว
ค่ะ
โอ้โห เราสองคน
ปล่อยแล้วมื้อคืนฝันบ่ มื้อคืนได้ฝันบ่หลังจากนั้น
บ่ได้ปล่อยนะครับ เพิ่งปล่อย
เพิ่งปล่อย เต้ามื้อคืนนี่บ่ฝันบ่หลังจากหวยออก
ว้าย พอดีมาเมื่อเช้าแม่นบ่ ยามมื้อคืนมาฝันว่าไอ้สูบน้ำเข้าตะกร้าแหม เข้าผายแหม
ของมื้อใด มื้อคืน
มื้อมา มื้อโค้งสุดท้าย
อ๋อ มื้อไปโค้ง ผมไปหาโค้งสุดท้ายน่ะ
จังได๋ก็บ่เหลือ ผมว่าละ เก้านี่จักสิเก้าหยัง แต่ผมก็ไป
โอ้
ใส่ 95 แล้วหนักเลย
ผมเลย 95 ลอตเตอรี่ตั้ง โอ้ เป็นเกือบ 10 ใบ 95 ก็ได้ ผมก็ได้
95 แล้วผมนำเอา
ครับ
โอ้ย ว่าบ่ ว่ามันอยู่แล้ว อยู่ก็อยู่อีหลี ผมว่าอยู่ เลขอยู่แม่นอีหลี
เก้าอยู่เนาะ อุ้ย 94 ก็ได้ 95 ก็ได้นะ เก้าอื่นก็ได้ แต่ว่าจะ 99 เถอะ 99 นั่น
โอ้ย มันละมากคืองวด 70 ตัวนี่ดอก
เอาแคปหน้าจอเนาะช่างเนาะ ครับ นี่ครับ ช่างคมให้สองชุดเด้อพี่น้องครับ สองสูตร มีสูตรนี่สูตรเก่าครับ สูตรเน้นนะครับเนาะ กับวิ่ง 1 กับ 0 ครับ 14 15 40 50 กับงวดนี้ให้สูตรรองมานำครับ วิ่ง 2 กับ 3 25 26 35 36 พี่น้อง แต่ว่าช่างเพิ่นก็เน้นชุดนี้แหละครับ ตัวที่เพิ่นเน้นคือ 15 กับ 50 เป็นชุดบนล่าง แต่ว่างวดนี้ให้สูตรรองไว้นำสูตร 2 นะครับท่านผู้ชม
เอาให้เอฟซีไปแนมเบิ่งซื่อ
ไปแนมเบิ่ง บ่มักก็บ่เป็นหยังนี่ครับ ครับ ลงให้แนมเบิ่ง ให้เห็นว่า เออ นี่สูตรรองเด้อ เพิ่นว่าเดินดี เข้าดีนะครับเนาะ งวดนี้ก็เลยลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนำ
เพราะว่าผมนำมาสองงวดแล้ว
นะครับ
เข้าสองงวด
เข้าสองงวดแล้วนะครับเนาะ
ครับ มันก็ได้วิ่ง 6 กับ 7 ไอ้สูตรก่อน
ครับ
วิ่ง 6 กับ 7 สูตร 2
ครับ
มีไอ้ 70 กับ 79 ตัวเดียวกันกับไอ้หมู่จูจอย ให้หมู่จูจอยไปเล่น
ครับ โอ้ เนาะช่างเนาะ
ผมบ่ได้ลง ผมว่ามันสิเป็นเลข มันสิเอฟซีสิสับสน ผมก็เลย
ครับ
ให้อัน แนมๆ มันก่อน
เอา ท่านผู้ชม ขอบคุณช่างคม
ครับ
เดี๋ยวจังมาหาช่างคมอีกทีหนึ่งว่าฝันดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม อันนี้เพิ่นลงให้สองสูตรนะครับท่านผู้ชมครับ เอา พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ